สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะอยู่กับเกมมือถือของ DMM อีกแล้วนะครับผม ก็เป็นเกมแนว 3D นะ Defense Town นะครับผม นะครับ Tower Defense อะไรประมาณนี้คล้ายๆอย่างนั้นนะครับในรูปแบบของ สาวสวยนะครับ ซึ่งชื่อเกมอ่านไม่ออกกันเดี๋ยวไปว่ากันแล้วกัน <laughs> ชื่อเกมอะไร นะครับไปดูด้านในกันว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
日和だ。これから一緒に出かけね。
โอเคครับผมเข้ามาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตา URL ของ UI ของเกมนี้นะ UI ของเกมนี้ก็ เริ่มแรกเลยเราก็เนี่ยไปลุยด่านก็จะมีตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นรูปดาบควายนะครับผม นะเราก็กดเข้ามาเลยนะเป็นพวก quest ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ เนี่ยก็มีให้เลือกเล่น หลากหลายนะครับวิธีการเล่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งก็ไปเล่นกัน ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลอง กันสักหนึ่งด่านแล้วกันนะครับ อย่างอันนี้ ช่วงเว็บ นะครับโอเคนะด่านอันไหนผ่านแล้วก็ skip ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีตั๋ว นู่นนั่นนี่นะครับ สามารถ skip ได้เลย นะครับผม โอเคครับ เข้ามาแล้วนะผมเนี่ยก็ อันนี้เป็นแผนที่เป็นพื้นที่นะครับแล้วก็จะเป็นศัตรูนะ ก็สังเกตได้เลยว่ามันจะมีให้ลงเป็นช่องๆนะครับผม ดาบนักเวทอะไรเงี้ยก็ ดูตามนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นธาตุนะครับ ซึ่งถ้าเรามี น้องๆที่เป็นธาตุเดียวกันเนี่ยเราสามารถลงตรงนี้เพื่อจะรับบัฟได้นะครับผมประมาณนี้นะในแต่ละด่านมันจะไม่เหมือนกันนะบางด่านก็ดัดไฟอะไรเงี้ยก็ เลือกใช้งานของตัวละครให้ถูกต้องครับผมประมาณนั้นโอเคมาเนี่ยครับจัดทีมก็ไม่มีอะไรครับผม กดตรงนี้มั้ง <laughs> ถ้าจะผิด เราก็เลือกเอานะครับ ซึ่งเรามีอยู่แค่นี้ก็ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็ น่าจะเป็นใช้ของ ระบบเพื่อนมั้งครับ มันก็จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีก นี่ นะครับมันชุดอลังการซะเลยนะครับผม ลองคนนี้แล้วกันนะครับ ไปครับผมลุยเลยนะฮะ มาแล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้จะเป็นเร่ง speed นะ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไรอาจจะเป็น skill ใช่ไหมน่าจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่า นะครับ ก็ช่างมันโอเคครับผม ก็ รอเรื่อยๆเลยเนี่ยมันก็จะมีค่า cost นะครับมา ศัตรูก็จะเนี่ยเริ่มมาแล้วมันก็จะบอกละว่ามาจากทางไหนนะครับผม ก็ เสียงสักหน่อยสิ ชื่อ มาแล้วครับเห็นไหมธาตุน้ำมาเห็นไหม ลงปุ๊บตรงนี้ดีกว่ามันจะรับ buff นี่ นะฮะ ขอเพิ่ม speed สักหน่อยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วว่ายากนะครับอันนี้เป็นตัว
任せて。
นักเวทยิงข้างบนนะ ซึ่งผมก็ ครอบคลุมเลยแล้วกัน
満々。
เอายิงยิงครับผมยิง
私の鱗は硬いよ。
นะฮะ ฟัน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 
よーし。
skill ฟัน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  มาเอาไว้ด้านหลังครับการหลุดนะฮะตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็น skill แบบวงกว้างนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้นะครับผม ไหมตัวนี้เป็นตัวของตัวที่เราเลือกเข้ามาน่าจะเป็นตัวของตัวละครเพื่อนนะ
はーい、頑張っちゃうよ。
ลงเป็นตรงนี้ได้ใช่ไหม นี่แล้วกัน
任せてよ。
นะฮะ
ビリッ
เอา ยิงมาลูก
ブレスを食らいな。
ต่อมาเราตัวฮิวลงมาครับผม นี่เข้าคุม3ตัวนี้ก่อน
癒してあげるね。
ปิ้งโอเคก็เรียบร้อยแล้ว ก็ทีนี้เหลือตัวนึงครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะ ไว้ตรงไหนเผื่อมันหลุดอะไรยังไงนะครับผม
ビリッ
เราก็กด speed ไปเรื่อยๆเพื่อความรวดเร็วนะ ไปครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นก็ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไรครับ หลังๆแต่หลังๆอาจจะยากกว่านี้ ก็ต้องค่อยๆดู
これも数ある姿の一つ。
มาดิ มาสิครับ มาดิครับ เดี๋ยวนี้ลงดักเลยแล้วกันครับผม เพราะว่า ไม่มีอะไรจะเสียละ นี่เดี๋ยวมันเตรียมแล้วนะ เตรียมมาละ <laughs> ซึ่งตัวละครนี่สามารถ เลือกเดินไปไหน อันนี้เห็นไหมมีใช้ skill นะ อ๋อ นี่มัน auto skill ใช่ไหมครับ ซึ่งกด auto ไปดีกว่า นะครับ แล้วก็ตัวละครอันนี้น่าจะเอาออกนะ ถ้าคิดว่าจำไม่ผิด แล้วก็อันนี้ล่ะ สามารถเลือกเดินไปตรงไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดินให้ดู เดี๋ยวก่อน อย่างนี้ครับ ปุ๊บ เดินมาเลย มันเป็นการขยับครับผม
なんだかクラクラする。
น้องก็จะขยับลงมาแบบเนี้ย ชึบเนี่ยนะ อันนี้ไม่ทันละ <laughs> ขยับไปเดินไป สู้ฟาดฟาดดิครับฟาด โอเคประมาณนี้สามารถเปลี่ยนได้นะแต่เวลาเปลี่ยนก็คือจะเดินอื้อๆไปเลย นะครับซึ่งก็ต้องวางแผนได้ดีนะว่าจะเปลี่ยนอะไรยังไงตรงไหนหรือวางไว้ทีเดียวเลยก็ได้ ครับเดี๋ยวเริ่มแล้วเริ่มแย่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับสู้ได้อยู่ มา ปัน ชวา สับมัน จะตายว่ะน้องคนนี้ เกี่ยวไม่ทันแล้วครับน้องยังไง ได้อยู่ ยิงสิ
クラクラする。
ชึบชับชึบชับเลย มานะครับ เหมือนพวกดักรอนะแล้ววิ่งมาทีเดียวเมื่อกี้นะครับผมก็ ตามบอทมันนะตามนั้นนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ ยากอะไรนะสำหรับด่านนี้นะ มา โอเคครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ เรียบร้อยก็ตามนั้นนะครับอันนี้ก็เขาจะถามว่าเพิ่มไหมใช่ไหมน่าจะเพื่อนนะ <coughs> ก็เพิ่มไปเลยเป็นการ follow นะ นะ follow นะฮะก็ประมาณนั้นนะส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก ดันเจียน ไม่ใช่เช่นดันเจียนแหละมันเป็น quest เห็นไหมเอา XP นะครับอันนี้จะเป็นเงินนะอันนี้ก็เป็นพวกวัตถุดิบต่างๆที่จะ เอามาทำการ อัปเกรดตัวละครเห็นไหมหินเหินอะไรเงี้ย นะครับ ซึ่งก็ ไปลองดูนะ นะครับผมโอเคต่อมาครับผมเรามาดู ไล่ๆกันเลยว่ามันเริ่มอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่า หาอันนี้ก่อน คราชาพองนะครับเกมนี้นะ ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับผมมาเรากดเข้าไปดูกัน นะครับว่า กาชาปองเกมที่มันเปิดลักษณะอะไรยังไงนี่หลายตู้เลยเป็นไง เป็นสเต็ปนะบางตู้ น้องแมงมุมวันนี้ ยุ่มย่ำนะงมยุ่มย่ำ โอเคกับน้อง หลักกัด กดได้ไหม อ๋อได้นี่ นะฮะได้ดิ อันนี้แบบรวมๆนะ ปึ๊บ ได้ไหม เอ้ย ซื้อของเลยวะ ตอนนี้น่าเติมเงินชัวร์เลยถ้ามาอย่างนี้ นะครับอ่ะช่างมันละกัน เอ๊ะ อะไรคือ130นะครับลองกดแมนนี้ ปึ๊บ นี่เติมเงิน จบเลยไม่ต้องมากดเนาะเขาว่าอย่างนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเปิดได้ ไม่หลายตู้นะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น เพชรสีเพชรเติมเงินนะครับอ่ะมาตู้นี้เลยแล้วกันครับผมรวมๆไปมาครับเปิดเกมเอ้ยไม่ใช่ เปิด การสปองเกมนี้ฮะเป็นรูปแบบอะไรยังไงกันบ้างหรือจะมีแบบ บูวากระ บูวากระตู้หูหรือเปล่า นะครับ อ่ะโอเคยังพอได้อยู่ ทิ้งเฮ้ย
私。
ระดับ C นะ ต้องใส่ S ของแรมต้องเป็น S นะครับผม ไม่ใช่ A ละ
よう、このはうちはただのネズミや。
มา เหมือนเดิม
ご主人様。
ระดับ E มันดูอลังการนะวะ หรือว่า Epic มาครับต่อเนื่องเลยฮะไม่ต้องสนใจครับผม เพราะเปิดได้ไม่กี่ตู้อยู่แล้วนะ สคริปต์เลยแล้วกันเฮ้ย มาว่าน้องเขามานี่ โอ้โหนี่ระดับ Legendary นะครับ L ชัวร์ แบบนี้เลยอ่ะมาครับผม เตรียมตัวแบบ ปลดล็อกนะ ชึบ
オラは川熊娘の硫黄だ。
Epic นะ Epic โอเค ดังออกมา Legend นะฮะ มาครับผมโอเคโอเค เปิดแม่มสักตาหนึ่งอ่ะ เติมตังค์แยะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ การเปิดกาชาปองเกมนี้ก็ได้ legend มาสองคนนะผม นะน้องหมึกกับน้องแมงมุมนะ อ๋อ โอเคครับผมต่อมาครับจะเป็นอันนี้รูปธงนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นการ จัดทีมจัดอะไรพวกนี้ลง นะครับแล้วก็กดเข้าไปครับผมไม่ได้ยากเลยก็จิ้มจิ้มเข้าไปเลย หรือมันจะมีแบบ auto ไหม เนี่ยฮะ ปั๊บไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นนะครับก็ Legendary นะครับเอาลงมาเต็มที่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่ง นะตามนั้น จริงๆจะเอา epic อะไรลงอีกก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะแบบก็ต้องดูค่าคอร์สนิดนึงนะเดี๋ยวแบบ เอาตัวเก่งลงแล้วมันค่าคอร์สมันไม่ไหวนะครับก็ประมาณนั้น ต่อมานี้ฮะเป็นรูปหนังสือนะครับก็เป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับซึ่งกด จอแมปเข้าไปได้เลยแบบนี้ งานดี นะครับกดเข้ามาอย่างนี้ชมแมป ซึ่งตัวเกมก็จะมีในเรื่องของ status นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็เย็ก skill นะ skill นั่นแหละนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมสามารถใส่ อะไรอีก อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ซึ่งอันนี้เราใส่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เราก็จะแย่งใส่อีกก็ได้ นะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะมีในเรื่องของ การอัปเกรดตัวละครนะ เชิบอันนี้คือใส่กันเต็มเลยนะครับผม เต็ม max นะครับผมปั๊บ ยังไง ควิ้งควิ้ง นะฮะ
見とれるような食事や。
โอเคทีนี้มันมาตรงนี้ก็ผมก็จะเขาจะถามว่าจะดูเลยไหมในเรื่องของ ฉาก อย่างว่านะครับผมถ้าอัพเลเวลเต็มเนี่ยนะครับมันจะมี ฉากมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เราก็แบบ ดูไม่ได้นะเดี๋ยวจะไปดูเปิดให้ดูอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับก็ประมาณนั้น เรากดใช้ตกลงไปก่อนครับรู้นะว่ากูโอเคนะ อ่ะน้องคนนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ ลองก็อัพไปเลย บับ นี่ เต็มแม็กปุ๊บก็จะแบบ เหมือนเดิมฮะ
我こそが最強だ。
ดูไหมนะครับแล้วก็อย่าพึ่งเลยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็ผมเป็นในเรื่องของอาวุธไม่ใช่อาวุธเป็นในเรื่องของ คล้ายๆเหมือนเกม ทั่วๆไปที่แบบ ใส่ของอะไรครบปั๊บ ใช่ไหมครับเราก็จะแบบ เพิ่มความสามารถ อันนี้น่าจะการปลดล็อกนะ น่าจะใช่ เนี่ยน้องคนนี้แบบของไม่เต็มใช่ไหมก็จะมีบอกครับผมว่าหาจากที่ไหนได้บ้างก็เข้าไปสามารถกดสคริปต์ได้นะ มันไม่ยากอะไร นะครับอาจจะดูตัวน้องก่อน กดดีครับเป็นยังไงต่อนี่ max level เพิ่มขึ้นเลย พอ max level เพิ่มขึ้นเสร็จปุ๊บ นะครับผมก็สามารถ up level ขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งก็จะแบบเดี๋ยวจะลองดู จะลองให้ดูนะว่า
というものか。
มีอีกไหม โอเคไม่พอละ รอสักครู่นะฮะเราจะมาลองให้ดูกันเลย
新たなる力が。
ถ้าไม่เต็ม max ก็ไม่ได้นะครับก็ต้องให้เต็ม max ก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ โอเคครับมาครับผม ดูซิว่า60มันจะแบบ
我こそが最強だ。
มีเหมือนกันนะครับก็ ประมาณนี้นะผมอัปเกรด ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกเลเวลแล้วก็อัปเกรด ให้มันเต็ม max ของเลเวลนั้นๆนะครับก็จะมีฉาก18 18นะครับผมตามนั้นนะเดี๋ยวไปดูแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคนี่คือการอัปเกรดตัวละครนะครับแป๊บนึง ลืมดูอันนี้คืออะไรตรงนี้ อ๋อแค่บอกอะไรสักอย่างน่าจะเป็นระบบตีบวกเนาะ นะฮะ โอเคครับเดาล้วนๆเลยบอกให้ นะครับน่าจะปองไปแล้วอันนี้ต่อสู้ไปแล้วจัดทีมนะอันนี้อัปเกรดตัวละครที่ เป็นตัวเลยจัดทีมก็จะปองต่อมาเป็นร้านค้าใช่ไหม นะครับร้านค้าก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อได้นะครับเลือกช็อปได้เลยนะครับสำหรับ สายเติมทั้งหลายนะจัดไป อันนี้ครับผม อันสุดท้ายก็จะเป็น เหมือนภารกิจมากกว่า รายวันรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เข้ามารับกันได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเกมก็จะมีประมาณนี้แล้วกัน นะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของระบบอื่นๆที่จะมีนะด้านบนเลยก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คิดว่า เป็นระบบเพื่อนนะครับเนี่ย ระบบเพื่อนนะ ที่จะ follow กันไปนะครับ follow กันมานะครับผม ปึ๊บ follow อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร หรือเปล่านะอาจจะมี follow เพื่อที่จะเอาตัวละครของ เพื่อนมาช่วยประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับผมรูปสมุดนะครับผมก็ เป็นในรูปแบบของ เข้ามาดู ในระบบในเรื่องของอะไรนี่นะ ฉากต่างๆนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวว่ากันตรงนี้ ต่อมานี่ก็จะเป็นเรื่องของ นี่ quest ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอันนี้คืออะไรวะ อันนี้เซตเทสนี่ของเราชัวร์ นะฮะ แล้วก็จดหมายของขวัญนะครับประมาณนี้ ก็รับใส่หมด ได้จบๆนะครับผม อันนี้คืออะไร ชแฮป เอ้ยไม่ใช่ว่ะ อ๋อได้รับตัวละครนะ ระดับ epic นะ โอเคโอเคครับผมถือว่าดีนะครับเอา นะครับส่วนพวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับก็อ่านไม่ออกหรอกนะครับผม เนี่ย อ่านนี่เป็นอีเวนต์ซึ่งที่จะต้องทำนะซึ่งมันจะได้ของนะครับผมแล้วก็ได้ epic นะ1ได้ legend 1แล้วก็ได้เพชรน่าจะมาเปิดกาชากันเมามันเลยนะครับผมก็แนะนำให้ทำนะครับผมทำนั้นส่วนตรงนี้เป็น เลเวลเรานะโปรไฟล์เราก็สามารถ ใส่ นะน่าจะเป็นตัวแบบ favorite ได้นะครับผมเนี่ยใส่ลงไป น้ำมันมุมนะเวลเยอะสุดนะพอได้อัปเกรด มาเต็มที่นะครับ ซึ่งก็น่าจะคาดว่าน่าจะมีอีกนะในเรื่องของเลเวลนะ โอเคประมาณนี้อันนี้คืออะไร อันนี้เป็น ID นะครับอย่างนี้ เปลี่ยนโปรไฟล์ตรงนี้ของเรานะครับไม่มีอะไรเลย นะครับ โอเคประมาณนี้ส่วนด้านหน้า ตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับผมเลื่อนเปลี่ยนเลื่อนเปลี่ยนเลื่อนเปลี่ยนตรงนี้ได้ปุ๊บ นะครับสามารถจัดเลือกลงได้เลย นะครับว่าเฮ้ยจะเอาใครมาแทนไหม มันกดยังไงล่ะทีนี้ อ๋อจิ้มออกก่อนนะผม ชึบชึบชึบ นะเปลี่ยนตัวละครนี่มันต้อง legendary ดิครับผมแล้วก็ตามด้วยน้องนี่ แล้วก็ ใครก็ได้ที่แบบ ดูแล้วเจริญหูเจริญตานะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยน
レイジの好きなもの？
น้องตัวละครหน้าจอนะนี่เนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับชึบ นะผมโอเคก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยว ฉาก18ก็เดี๋ยวจะ ให้ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอีกที่หนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปละ